มา วันนี้นะครับจะมาติดตัวนี้เลย กันรอยถังนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ งานแบรนด์อาชินะครับ ติดไปถึงนี้ก่อนอื่นนะครับ ต้อง ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ ชุบเช็ดน้ำพวกแว็กเอาให้หมดก่อนนะครับ เพราะเราลงแว็กรถไว้ใช่ไหม ต้องเช็ดให้ดีนะครับพวกนี้ คือจะให้ดีก็ต้องล้างเอาแว็กออกให้หมดนะครับ ผมชุบผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ แต่จริงๆก็ ไม่น่าออกเท่าไหร่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เช็ดเข้าแว็กเอาให้หมด เช็ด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 นะครับ นะครับ นี่ เช็ด อ่าเช็ดตั้งสองสามเที่ยวนะครับ อุ้ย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 นะครับ ถือกล้องด้วยอะไรด้วย เช็ดเช็ดเช็ดโอเค เช็ดแล้วเดี๋ยวรอผ้าแห้งเช็ดอีกสักทีนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนดีกว่า มานะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ดูดิ อืมแล้วก็ดูองศานะครับ ผ้าแห้งเช็ดมัน แห้งมากนะครับผ้าดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้หยิบ
แต่ถ้ามือไม่นิ่งแปะน้ำได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ แปะไว้ตรงน้ำใช่ถ้าไปให้ดีอะแปะน้ำ
ครับ
แต่นี่ระดับเซียนแล้ว
กับเตือนเอาครับ เบี้ยวช่างมันรถเรา
เออไม่เป็นไร เบี้ยวช่างมันนะครับไม่ได้ไปซีเรียสนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับกะเอาเนาะ ขอบล่างขอบบน
หาข้าวกินเองเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวหาเอง
ข้าวมีในหม้อนะ จะกลับละ
ป้าไปไหนมา
ไม่ได้ไปเลย ไปบ้านยายเปียไม่มีคนอยู่เลยกลับมา
นะครับ
ทำไมอะ
เขาไปไหนกันก็ไม่รู้
นะครับแปะแล้วก็ดึง
เอ็งไปไหนมาทั้งวัน
ทำงานแบบ ที่ทำงาน อยู่บ้าน
ให้มันเสร็จจ้าไหม
อัดของให้เขาเลย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเพื่อ
นะ
ได้พาไปเที่ยวมั้ง
ไปเด้วันที่สิบแปดเขาโทรมานัดแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวรออัดงานแล้ว
นี่ครับแค่นี้เสร็จแล้วจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับจะให้ดีต้องให้ไดเป่าหน่อยนะครับให้กาวละลาย นี่นะครับมาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ฝั่งนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไล่ให้มันดี
เห็นดีนะ ถือว่าดีอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะไปแล้งเอาตอนไหนกันลูก
ได้ให้หมดนะครับให้มันอยู่นะครับ
ลมแรงที่แบบ
เออ
เพราะมันเป็นช่วงโค้งนะครับมันไม่รู้ว่าจะอยู่แค่ไหน
ป้าก็นึกว่าหลังคาจะไฟแล้วก็ตกตกตกอะไร
นี่นะครับ
ไม่ออกมาดูเลยขนาดปิด
ปะ
แอร์นะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับเอาภาพไปก่อน
หน้าปลูกจริงๆแล้วก็ป่าก็มา
ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับมาฝั่งต่อไปนะครับ
ป้าชอบกินอันมายงชิด มันไม่คันคอดิ
ก็
เอออันปางใครคอ ไอ้บ้านผมมันมาป่าไอ้มะยมชิด แต่ไม่รู้ว่า
ป้าเจอพันธุ์ใหญ่นะโอ้โหต้นเนื้อเยอะอร่อย
นี่ครับ กะพอๆกันนะครับดูขอบล่างขอบนี้ขอบบนนะครับ
ผมต้องอยากซื้อซื้อแบบที่ไม่ยมพันนะ
อืม
เนื้อเยอะและหวานกินไม่คันคอ
นี่
เม็ดนิดเดียว
ป้าแล้วป้าก็ไปสั่งพันธุ์ต้นผักหวานเขาไว้เนี่ย
ผมลองเอาเม็ดมันมา ใส่ใส่ใส่ไว้มะยมชิดมันจะงอกว่ะ
ป้าป้าจะปลูกผักหวานไปปลูกตามเรื่องเลย
ประมาณนี้
ก็ต้นไหนต้นนู้น
นะครับ เริ่มเลยนะครับประมาณนี้นะครับแกะข้างหลังก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน ลอกผิดฝั่งซะเนี่ย นะครับ ไปลอกผิดฝั่งไปลอกข้างในมาทั้งหมดเลยที่ผายว่าแล้วติดไม่อยู่ไอ้เหี้ยไปลอกแม่งเป็นไอ้นี่เลย ลอกผิดฝั่งนะครับ
ไม่หลังบ้านนี้ไม่ได้ล็อกนะปิดไว้เฉยๆ
อ๋อ
จ้าจ้า
ลอกมาทั้งกาวเลยไง
เออ ไปลอกมาทั้งกาวเลยนะครับ
เอากาวไว้แผ่นขาวไง
อืม มาลอกโหดไปหน่อย นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ อืม อ่า อยู่ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่อยู่นะ เหมือนกาวมันจะไม่อยู่แล้ว นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับก็กะง่ายๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเสริม สาม เอ็ม เอาเหมือนจะไม่อยู่อันนี้
ไม่ใช่หรอกมันไม่มันต้องความร้อนครับต้องเอาไดร์เป่าครับ
อืม ต้องเอาไดร์เป่าช่วยมันหน่อย นี่ประมาณนี้นะครับ ดูเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนมันหลุด นี่